สำหรับท่านที่ยังไม่เคยแข่งขันในแนวตั้งเนี่ยนะครับหรือวิ่งขึ้นตึกสูงเนี่ยนะครับ ท่านคงสังเกต ได้ง่ายๆนะครับเวลาที่ลิฟต์เสียนะครับแล้วท่านจะต้องขึ้นไป2ชั้น3ชั้นถ้าท่านจะต้องเดินแค่เดินนะครับเดินติดต่อกันเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาของท่านเนี่ยจะต้องใช้งานมากเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยท่านเดินไปต้องหยุดไปนะฮะซึ่งพอไปเปรียบเทียบกับการวิ่งท่านจะต้องใช้ความเร็วท่านจะต้องใช้กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อท่านเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงมากกว่าแนวราบนะครับเพราะว่าการวิ่งขึ้นเนี่ยมันเหมือนว่าท่านจะต้องใช้พลังที่มากขึ้นเพราะว่าเหมือนท่านเดินขึ้นภูเขานะครับจะเห็นว่าถ้าท่านเดินขึ้นภูเขาเมื่อไหร่ท่านจะค่อยๆเดินช้าลงช้าลงเพราะว่ากล้ามเนื้อท่านเนี่ยจะต้องใช้แรงค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการวิ่งยิ่งสำคัญกว่าการเดินนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องฝึกซ้อมนะครับท่านจะต้องฝึกซ้อมขึ้นตึกบ้างนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อท่านจะไม่ไหวนะครับจะเห็นว่า ใน VTR ของฝ่ายจัดการแข่งขันเอามาให้ดูนะครับบางคนต้องค่อยๆก้าวไปนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อท่านทนไม่ได้ที่จะขึ้นตึกสูงนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมมีความสำคัญครับ